ชื่อเดชะสิทธิสุดนะครับตำแหน่งปัจจุบันผู้อำนวยการกลุ่มงานอำนวยการนะฮะสำนักงานจังหวัดสุพรรณบุรีตอนนี้ก็รักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักงานจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ครับ
หน้าที่ความรับผิดชอบของสำนักงานจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นอย่าง
อ่ะเล่าให้ฟังเลย เดี๋ยวพูดถึงทุกกลุ่มเลยแล้วกันคร่าวๆเนาะ สำนักงานจังหวัดนะฮะเป็นหน่วยงานในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยซึ่งของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเราจะมีกรมอยู่ในสังกัดนะครับ ทั้งหมดเนี่ย8กรมนะครับก็จะมีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกรมการปกครอง กรมที่ดินกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรมโยธาธิการและผังเมืองกรมการพัฒนาชุมชน สำนักงานรัฐมนตรีและสำนักงานปลัดกระทรวงนะครับของสำนักงานจังหวัดเนี่ยจะขึ้นอยู่กับสำนักงานปลัดกระทรวงนะฮะขึ้น ก็จะมีปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับเป็นผู้บังคับบัญชานะฮะปลัดกระทรวงเนี่ยจะสวมหมวก2ใบนะฮะอันนี้ อธิบายให้ฟังนิดนึงก่อนจะสวมหมวก2ใบคือ หมวกใบที่1คือในฐานะปลัดกระทรวงนะฮะเป็นผู้บังคับบัญชาดูแลกรมและหน่วยงานรัฐวิสาหกิจทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ หมวกใบที่2คือในฐานะอธิบดีของกรมสำนักงานปลัดกระทรวงนะฮะจะมีแค่ตำแหน่งเดียวคือปลัดกระทรวงเนี่ยทุกกระทรวงเหมือนกันหมด จะสวมหมวก2ใบนะครับเดี๋ยวอันเนี้ยน้องฟังไปก่อนแล้วกันเนาะ นอกจากนั้นเนี่ยในสังกัดกระทรวงมหาดไทยเรายังมีหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนะครับอีก6หน่วยงานนะครับ ก็ได้แก่การไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะฮะการประปานครหลวงการประปาส่วนภูมิภาคองค์การตลาด และองค์การจัดการน้ำเสียนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นหน่วยงาน ในสังกัดของกระทรวงมหาดไทยนะครับที่ตั้งของสำนักงานจังหวัดคือศาลากลางจังหวัดทั้ง76จังหวัด นะครับ หน้าที่ ของสำนักงานจังหวัดคือ สำนักงานจังหวัดเนี่ยจะแบ่งออกเป็น4กลุ่มนะฮะกลุ่มแรกเขาเรียกว่ากลุ่มงานยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาจังหวัดนะฮะกลุ่มนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ในเรื่องของการจัดทำแผน จัดทำยุทธศาสตร์นะฮะการพัฒนาจังหวัดไม่ว่าจะเป็นแผน5ปีแผนปีนะฮะในเรื่องของการติดตาม โครงการ นะฮะต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการตามงบไหนก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะเป็นงบรองนายก งบของทางส่วนกลางงบของกรมนะฮะจากส่วนกลางเขาเรียกว่างบฟังก์ชันนะฮะหลักๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของการจัดทำแผนการติดตามนะการปฏิบัติตามแผน แล้วก็การดำเนินการตามนโยบายสำคัญของรัฐบาลนะฮะและกระทรวงมหาดไทยอันนี้คือหน้าที่ของกลุ่มงานยุทธศาสตร์นะฮะ กลุ่มที่2ก็คือกลุ่มงานบริหารทรัพยากรบุคคลนะฮะกลุ่มงานบริหารทรัพยากรบุคคลเนี่ย ก็จะรับผิดชอบในเรื่องของ การพัฒนาบุคลากรนะในจังหวัดข้าราชการนะหมายถึงข้าราชการนะพัฒนาเช่นการจัดฝึกอบรมต่างๆนะฮะ การดูแลในเรื่องของสิทธิสวัสดิการนะฮะ ในเรื่องของ การเลื่อนเงินเดือน ในเรื่องของการเลื่อนเงินเดือนข้าราชการนะฮะในส่วนภูมิภาคในจังหวัดนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของวินัย นะครับในเรื่องของการดำเนินการทางวินัยของข้าราชการในจังหวัดนะครับกลุ่มที่3จะเป็นกลุ่มงานอำนวยการนะฮะซึ่งตัวผมเองเนี่ยเป็นผอ.กลุ่มอยู่นะฮะ ก็จะรับผิดชอบในเรื่องของการจัดงานสำคัญของจังหวัดเช่นงานรัฐพิธีนะฮะงานวันเฉลิมพระชนมพรรษา การจัดงาน กิจกรรมต่างๆในจังหวัดนะฮะที่อยู่ในความรับผิดชอบนะฮะ งานสารบัญนะฮะงานอำนวยการและที่สำคัญที่สุดก็คือ งานที่ไม่มีหน่วยงานรับผิดชอบในจังหวัด นะฮะถามว่าทำไมต้องมีภารกิจตรงนี้อันนี้เป็นไปตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะเพื่อไม่ให้เกิดช่องว่าง ในการทำงานนะฮะ เช่น หน่วยงานในส่วนกลางเนี่ยเช่นกรมที่ดินนะมีหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัด หน่วยงานสารบัญก็จะแทงหนังสือไปที่สำนักงานที่ดินจังหวัด นะฮะซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานในสังกัดของกรมที่ดินที่ตั้งอยู่ในจังหวัดนะเป็นหน่วยงานที่จะรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีหน่วยงานบางหน่วยงาน หลายหน่วยงานแหละที่ไม่มีหน่วยงานในภูมิภาคนะฮะเช่น วุฒิสภา สภาผู้แทนราษฎรนะฮะสำนักงานประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็จะมีของ จะมีอีกหลายหน่วยงานเนาะซึ่งหน่วยงานพวกนี้เขาจะมีแต่ส่วนกลางเขาไม่มีหน่วยงานในภูมิภาคเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาหนังสือแจ้งมาเนี่ยหรือมีข้อสั่งการอะไรมาเนี่ยมันจะไม่มีหน่วยงานรองรับ งานในส่วนนี้ก็จะเป็นของทางกลุ่มงานอำนวยการ เนาะเพื่อเป็นการปิดช่องว่างอุดช่องว่างแล้วไม่ให้เกิดช่องว่างในการทำงานว่า สั่งมาแล้วแจ้งมาแล้ว ไม่มีหน่วยงานรองรับไม่มีหน่วยงานที่รับผิดชอบนะฮะตรงนี้ทางกลุ่มงานอำนวยการที่เข้าไปรับผิดชอบนะครับ กลุ่มงานที่4ของสำนักงานจังหวัดคือกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรม นะฮะศูนย์ดำรงธรรมกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยมีหน้าที่อะไรหลักๆเลยกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมคือมีหน้าที่รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ของประชาชน และดำเนินการแก้ไขหรือประสานหน่วยงานที่รับผิดชอบให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาของประชาชนซึ่งเรื่องที่จะแจ้งเนี่ย ไม่ได้จำกัดนะฮะว่าจะเป็นเรื่องอะไรเช่น น้ำไม่ไหลไฟดับบ่อนการพนันนะอันนี้ยกตัวอย่างเนาะ สถานบริการ เปิดเกินเวลาเสียงดังนะฮะรวมถึงเรื่องต่างๆที่ส่งมาจากทางส่วนกลางนะฮะเช่นเรื่องที่มีการทูลเกล้าถวายฎีกานะซึ่งคนที่ทูลเกล้าเนี่ยเป็นคนในพื้นที่จังหวัด อันนี้เราก็ต้องแจ้งหน่วยงานให้ลงไปตรวจสอบไปดำเนินการแก้ไขปัญหาให้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะภาพรวมของทางสำนักงานจังหวัดว่ามีหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรนะครับ ตัวผมเองเนี่ยเริ่มรับราชการเมื่อปี 25 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2543 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้ก็จะรับราชการครบ 22 ปีแล้วนะครับ การแนวเส้นทางการ รับราชการนะครับ ก็เริ่มจากหลังจากจบการศึกษาเนี่ย เราก็สอบภาคกนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นไฟบังคับนะครับ ซึ่งข้าราชการพลเรือนทุกคน จะต้องผ่านการสอบภาคกซึ่งรับผิดชอบโดยสำนักงานกพหรือสำนักงานข้าราชการพลเรือนนะฮะซึ่งจะเป็นหน่วยงานที่ออกข้อสอบนะฮะ เล่าให้ฟังก่อนแล้วกันเนาะ ภาคกเนี่ยเป็นใบเบิกทาง เนาะของน้องๆที่ต้องการที่จะรับราชการนะครับ ข้อสอบก็จะมี100ข้อนะฮะเป็นช้อยนะครับ เกณฑ์ขั้นต่ำก็คือน้องจะต้องสอบผ่านให้ได้60ข้อหรือ 60% นะถึงจะผ่านภาคก ถามว่า ภาคกเนี่ย หลังจากสอบภาคกแล้วยังไงต่อ หลังจากสอบภาคกเนี่ยเหมือนน้องมีใบเบิกทางใบแรกนะฮะเป็นการทดสอบเบื้องต้น ของคนที่จะรับราชการนะฮะซึ่งข้อสอบก็จะประกอบไปด้วยเดี๋ยวนี้จะมีภาษาอังกฤษด้วยเนาะมีภาษาอังกฤษภาษาไทยเลข logic หรือตรรกะอะไรพวกนี้เนาะก็ลองไปดูแนวทางว่า ถ้าสนใจเนี่ยมันจะมีพวกคู่มือมีสถาบันติวนะครับที่เขาเปิดสอนนะฮะแล้วก็หรืออาจจะซื้อหนังสือนะเรามา ฝึกทบทวนนะครับแล้วก็ลองฝึกหัดทำดูนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะเดินทางเส้นนี้นะครับ หลังจากที่ผ่านภาคกแล้วเนี่ย น้องจะต้องรอดูว่ามีหน่วยงานไหนที่เขาเปิดสอบภาคขอภาคขอคือ ตำแหน่งเฉพาะตำแหน่งเป็นวิชาเฉพาะตำแหน่ง เช่นน้องจบรัฐประศาสนศาสตร์มาเนาะ ถ้าหากว่ามีการเปิดสอบบรรจุนะฮะที่ใช้วุฒิรปเนี่ยนะ หรือวุฒิรบเนี่ย หรือวุฒิทางด้านสังคมอื่นๆนะฮะแล้วน้องมีสิทธิสมัครน้องก็ไปสมัครสอบภาคขอซึ่งตรงนั้นอ่ะจะเป็น เฉพาะตำแหน่งเช่นในการสอบบรรจุ ตำแหน่งเจ้าพนักงานปกครองนะครับหรือตำแหน่งปลัดอำเภอนะฮะ ซึ่งอันนี้นอกจากผ่านภาคกแล้วเนี่ยไปสอบภาคขอก็อาจจะมีวิชา ในเรื่องของกฎหมายนะฮะกฎหมายทะเบียนราษฎร์หลักทางด้านการบริหารไม่ว่าการบริหารงานบุคคลเนาะการบริหารองค์กรต่างๆเนี่ยนะ โดยทั่วไปก็อยู่ประมาณ100ข้อหลักเกณฑ์เดียวกันก็คือ สอบ ได้คะแนนไม่น้อยกว่า60%นะฮะก็คือถือว่าผ่านภาคขอหลังจากนั้นก็ไปสอบภาคคอภาคคอคืออะไรภาคคอคือการสัมภาษณ์ นะฮะภาคคอคือการสัมภาษณ์ หลังจากสอบผ่านสัมภาษณ์แล้วเนี่ยเขาจะเอาคะแนนภาคกอนี้จะไม่เอามาคิดแล้วนะจะเอาแค่ภาคขอกับภาคคอเนี่ย มาคิดคะแนนแล้วจัดลำดับ ตามคะแนนนะฮะที่เราสอบได้นะครับหลังจากสอบได้แล้วก็เรียกตามตำแหน่งว่าง เช่นขึ้นบัญชีคนสอบผ่าน500คนนะครับ ตำแหน่งว่างมี100ก็จะเรียกลำดับ1ถึง100นะครับลำดับที่101ถึงลำดับสุดท้าย ก็ต้องรอมีตำแหน่งว่างนะครับหรืออีกกรณีหนึ่ง ขึ้นบัญชีไว้แล้วมีหน่วยงานอื่นนะที่เขามีความประสงค์จะขอใช้บัญชีนะครับเขาก็อาจจะขอใช้บัญชีไปสอบเพิ่มเติมของเขาเองนะฮะน้องก็อาจจะไปอีกทางหนึ่งไปจากเดิมต้องการเป็นปลัดอำเภอ แต่ว่าอาจจะมีของหน่วยงานเช่น กระทรวงพาณิชย์นะฮะขอใช้บัญชีน้องไปสอบของ กระทรวงพาณิชย์นะฮะสอบขึ้นบัญชีอาจจะได้จากปลัดอำเภออาจจะไปเป็นนักวิชาการพาณิชย์อันนี้ยกนี่เล่าให้ฟังนะครับว่า เส้นทางปกติแล้วเนี่ย ของสายราชการเนี่ยที่มานะฮะโดยปกติทั่วไปเนี่ยก็จะมาจากการสอบนะครับ
สอบบรรจุข้าราชการถ้าผมไม่ไปสอบ ภาคกพนี่ผมเนี่ยสามารถเป็นข้าราชการ ที่บรรจุ ตามกฎหมายได้ไหมครับผม
คืออย่างนี้ฮะ ไอ้เรื่องของการสอบกพเนี่ยมันเป็นการทดสอบขั้นพื้นฐานเนาะอย่างที่แจ้งไปเนาะ มันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งซึ่งจะเป็นวิธีส่วนน้อยอันนี้เราจริงๆคือไม่ได้อยากให้ไม่อยากจะพูดให้ฟังอะเนาะก็คือมีเหตุพิเศษ นะฮะเช่น เป็นบุตรนะ ของข้าราชการเนาะ ที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ ยกตัวอย่างเนาะ เช่นทหารตำรวจเนาะ เสียชีวิตนะฮะทางภาครัฐเนี่ย เราก็เข้าไปดูแลนะก็ลูกมีคุณสมบัติครบนะฮะ ก็บรรจุให้เพื่อเป็นการตอบแทนความดีนะฮะที่เขาได้ ทดแทนบุญคุณแผ่นดินนะฮะหรืออาจจะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือในกรณีที่ ใช้วิธีการคัดเลือกนะฮะซึ่งส่วนมากเนี่ยจะเป็นตำแหน่งเฉพาะ เช่น ตำแหน่งที่ขาดแคลน นะครับเช่น แพทย์ ทันตแพทย์ นะครับอันนี้อาจจะใช้วิธีการคัดเลือกซึ่งไม่ใช่ว่าอยู่ๆเนี่ยหน่วยงานเนี่ยจะสามารถดำเนินการคัดเลือกเลยนะฮะมันจะมีระเบียบมีหลักเกณฑ์นะครับว่า คุณสมบัติเบื้องต้นเป็นยังไงนะฮะสองจะต้องมีการประกาศมีการสมัครนะมีการคัดเลือกยังไงอันนี้คือเป็นพวกกรณีพิเศษนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ ไม่มากเท่าไหร่ นะครับ ของอย่างของพี่เองเนี่ยพี่รับราชการครั้งแรกเนี่ย ตำแหน่งเจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผนระดับ4นะฮะ ที่สำนักงานจังหวัดตากนะครับ สมัยนั้นเนี่ยเมื่อปี 43 เนี่ยเรายังใช้ระบบ C นะฮะหรือเขาเรียกว่าระบบ PC ก็จะมีตั้งแต่ C1 ถึง C11 นะฮะ ของพี่เนี่ยบรรจุเมื่อปี 43 นะฮะบรรจุเมื่อปีวกกลับมาเนาะบรรจุเมื่อปี 43 เนี่ย เริ่มต้นจากระดับ 4 นะครับพอเริ่มต้นจากระดับ 4 หลังจากนั้นเนี่ย มันก็จะเลื่อนตำแหน่งเขาเรียกตำแหน่งในควบก็คือตำแหน่งมันจะเลื่อนไหลเองเนาะไปถึงระดับ6พอไปถึงระดับ6อันนี้ระบบเดิมเนาะพอไปถึงระดับ6คือ C6 เนี่ย พอขึ้น C7 เนี่ยใช้การสอบ นะ ขึ้น C8 ก็ใช้การสอบ นะฮะ หลังจากนั้นก็จะเป็นการสอบหมดเลยนะฮะวิธีการสอบก็แล้วแต่หลักเกณฑ์ที่ทางกพ.กำหนดแล้วก็หน่วยงานกำหนด อาจจะเช่นในเรื่องของการส่งผลงานการสัมภาษณ์นะฮะการสอบข้อเขียน อันนี้ก็แล้วแต่ละหน่วยงานเนาะ ของพี่เนี่ย22 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอยู่มาแล้ว7 จังหวัด นะครับเริ่มตั้งแต่บรรจุที่จังหวัดตากนะฮะ ย้ายมาราชบุรีนะฮะ หลังจากนั้นเข้าไปอยู่ที่ส่วนกลางนะครับเข้าไปอยู่ที่กรุงเทพ ออกมาอยู่ที่อยุธยา แล้วก็กลับไปที่ส่วนกลางอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ย้ายไปบุรีรัมย์ หลังจากบุรีรัมย์ก็มาที่สมุทรสาครแล้วก็สุพรรณ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้อง คนสำหรับคนที่อยากรับราชการนะฮะโดยเฉพาะหน่วยงานที่มีหน่วยงานในสังกัดนะฮะในภูมิภาคหรือในจังหวัดเนี่ย ก็ต้องทำใจนิดนึงเนาะว่าเราจะต้องพร้อมสำหรับการย้ายนะฮะการย้ายไปดำรงตำแหน่งไปทำงานที่จังหวัดต่างๆนะครับ ส่วนใครเนี่ยที่รับราชการแล้วเนี่ยจะไปได้แค่ไหนเนี่ย มันก็จะมีปัจจัยหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหลักๆเลยก็คือเรื่องของตัวเราเอง นะฮะตัวเราเอง ว่าเราจะ ประพฤติปฏิบัติตนและมีความตั้งใจในการทำงานมากน้อยแค่ไหนนะครับ